สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในช่อง YouTube Decho Talk ที่จะมาแบ่งปันข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีสำหรับช่อง Decho Talk นะครับเป็นช่องใหม่ที่เพิ่งทำอาจจะมีประสบการณ์ไม่มากเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube แต่ก็พยายามจะพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญ eCash หรือ XEC ครับ eCash หรือ XEC เนี่ยนะครับเป็นเหรียญใหม่ที่เพิ่งเข้ากระดานเทรดนะครับ ประมาณเดือนกรกฎาที่ผ่านมานะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสักวันที่1นะครับ eCash เนี่ยมีที่มาอย่างไรนะครับ eCash นี้นะครับมาจากแต่ก่อนเนี่ยนะครับทีมพัฒนานะครับ Bitcoin ABC นะครับ Bitcoin ABC เนี่ยทีมพัฒนาก็เป็นชุดเดียวกับ Bitcoin Cash นะครับที่ตอนนี้ยังอยู่ในตลาดนะครับ Bitcoin Cash ส่วน Bitcoin ABC เนี่ยได้รีแบรนด์นะครับเปลี่ยนชื่อจาก Bitcoin ABC มาเป็น eCash หรือตัวย่อคือ XEC นะครับ XEC เนี่ยนะครับคืออะไรนะครับ XEC เนี่ยเป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยสามารถชำระเงินได้ทันทีที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้คุณจะไปอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถชำระผ่าน eCash ได้เลยนะครับโดยใช้เทคโนโลยี peer to peer นะครับหมายว่าซื้อขายกันผ่านกันโดยตรงเลยนะครับดำเนินการบน eCash Network ทำไมถึงมี eCash หรือ XEC นะครับก็เป็นเพราะว่ามาจากที่แนวคิดของเขาว่า Bitcoin เนี่ยกว่าเราจะโอนให้กับผู้รับเนี่ยต้องใช้เวลานานครับอาจจะใช้เวลาสัก10นาทีแต่ eCash เนี่ยความเทพของเขาคือเขาใช้เวลาแค่3วินาทีในการโอนเงินนะครับให้กันและกันเพื่อความรวดเร็วและก็สะดวกในการชำระเงินแบบคริปโตเคอเรนซีนะครับ eCash ก็เลยเข้ามาแก้ปัญหาในส่วนนี้ในช่วงที่แบบเหมือนเราโอนเงินจากกระดานเทรด Bitkub ไปยัง Binance นี้ใช่ไหมครับบางทีใช้เวลาเป็น5นาที10นาทีแต่ถ้าเราโอนเงินนะครับแลกเปลี่ยนผ่าน eCash นะครับ Network จะใช้เวลาเพียงแค่3วินาทีเท่านั้นนะครับ เรามาดูต่อครับ อ้างอิงจาก เว็บไซต์ CoinMarketCap นะครับ eCash หรือ XEC นะครับ ตอนนี้ ranking นะครับ มูลค่าตลาดอยู่อันดับที่ 52 นะครับ มูลค่าการตลาดของ eCash ตอนนี้อยู่ที่ 3,600 ล้าน นะครับ โดยประมาณ ราคาตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 0.03 ตัวนะครับ 19 US ดอลลาร์ นะครับ ยังไม่ถึง 1 บาทของไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูก แล้วก็เป็นเหรียญยอดฮิตที่เพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนเข้ามาแล้วอยากจะจับจอง นะครับ เหรียญนี้นะครับ มีอุปทานสูงสุดอยู่ที่ 21 ล้านล้านเหรียญ หรือ 21 ล้านล้าน XEC นะครับ ถามว่าเยอะไหม ก็เยอะ แต่ก็คงไม่เท่าชิบะ นะครับ ก็คงไม่เท่า Baby Dogecoin นะครับ 21 ล้านล้านเหรียญนะครับ อุปทานทั้งหมด 18 ล้านล้านเหรียญ นั่นหมายความว่าอุปทาน สูงสุดเนี่ย เหรียญมีทั้งหมดเนี่ย 21 ล้าน ตอนนี้ออกมาแล้วทั้งหมดเนี่ย 18 ล้านล้านเหรียญ แล้ว 18 ล้านล้านเหรียญเนี่ย ก็เป็นอุปทานหมุนเวียน นั่นหมายความว่า 18 ล้านล้านเหรียญอุปทานทั้งหมดที่ออกมาเนี่ย แล้วมันก็หมุนเวียนในระบบก็คืออุปทานหมุนเวียน อุปทานหมุนเวียนในระบบก็มีประมาณ 18 ล้านล้านเหรียญ นะครับ ต่อไปเรามาดูกราฟอันนี้นะครับ กราฟอันนี้เป็น กราฟแท่งละ 1 วัน นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ1แท่งก็คือ 1 วันนะครับเพิ่งออกมาได้ไม่นานครับประมาณเดือนกรกฎาคมจนถึงตอนนี้นะครับก็สัก 2-3 เดือน ราคา all time high นะครับหรือ ATH นะครับ all time high คือราคาสูงสุดที่เคยทำได้ อยู่ที่ 0.03 ตัว 38 นะครับแล้ว ราคาที่ตกไปต่ำที่สุดก็คือ 0.04 ตัว 18 และราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 0.03 ตัวนะครับ 19 เหมือนที่ผมได้พูดมานะครับก็ถือว่าตอนนี้ยังไม่สามารถกลับไปทำ all time high เดิมได้นะครับก็ยังที่จะน่าเข้าไป ศึกษาข้อมูลต่างๆเพื่อประกอบในการ เข้าจะไปเทรดของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับข้อมูลที่ผมเอามาให้เพื่อนๆก็ต้องไปประกอบการตัดสินใจของตัวเพื่อนๆเองว่าเพื่อนๆจะ เข้าเทรดอย่างไรนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านการเงินที่จะมาชักชวนเพื่อนๆเนี่ยไปลงทุน แต่เพื่อนๆก็เอาที่ผมมาพูดวันนี้นะครับไปประกอบในการตัดสินใจแล้วก็เทรด นะครับอย่างมีสติแล้วก็มี ข้อมูลประกอบนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นรูป นะครับ XEC เนี่ยจะเป็นมือตรงกลางนะครับ เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยน แลกจาก fiat ไปเป็นคริปโต แลกจาก คริปโต มาเป็น fiat นะครับ โดยใช้เวลาแค่ 3 วิ นะครับ เหมือนความตั้งใจของเขา เขาเคยพูดไว้ที่ Introduction หน้าแรกที่ผ่านมาที่ผมลืมอธิบายไปก็คือ เหมือนทำให้ง่ายเหมือนกับการส่งอีเมลครับ แลกเปลี่ยนเงินให้ง่ายเหมือนกับแค่ส่งอีเมล ส่งปุ๊บเข้าไปปั๊บ แลกเปลี่ยนเงิน แลกปุ๊บได้ปั๊บนะครับ ผ่าน eCash นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีนะครับ wallet หรือว่ากระเป๋าเงินนะครับที่ สามารถใช้จ่าย eCash ได้นะครับ อยู่ประมาณสัก 3-4 แอป นะครับ อันแรกก็เป็นกระเป๋า Dope Wallet นะครับ อาจจะอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ค่อยถูกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันที่ 2 เป็น Electrum ABC นะครับ อันที่ 3 เป็น Cash Tap อันที่ 4 เป็น Via Wallet นะครับ ก็สามารถใช้จ่าย eCash ได้แล้วนะครับ 4 แอปนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่สนใจติดตามข่าวข้อมูลข่าวสารของ เหรียญ eCash นะครับ หรือว่า XEC นี้นะครับ ก็สามารถไปติดตามข่าวสารได้ที่ นะครับ www eCash เลยนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google เลยครับ แล้วก็พิมพ์ eCash ก็จะออกเว็บของ eCash เข้ามา เขาก็จะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารวิดีโออัพต่างๆ เข้ามาให้กับเพื่อนๆได้ชม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ eCash กำลังจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ ประมาณสักวัน ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสัก 10 กลางๆเดือนเนี่ยครับ กลางๆเดือนของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ของ eCash เราก็มารอดูราคาว่าจะไปได้สักเท่าไหร่กันนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถไปติดตามได้นะครับ ก็คือใน Twitch ก็จะมี eCash นะครับ Official แล้วก็อีกอันนึงเป็น eCash New นะครับ ก็จะมีข้อมูลข่าวสาร อัปเดตตลอดให้เพื่อนๆได้นะครับ เข้าไปดูข้อมูลว่าเขามีการเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ มีการ ทำอะไรบ้างนะครับ ในโปรเจกต์ของ eCash นะครับ สำหรับตัว eCash เนี่ยนะครับ ในความคิดของผมนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาในความคิดของผมนี้นะครับ ถามว่า eCash สามารถไปได้ เยอะไหมนะครับ ถ้าสำหรับผมผมก็คิดว่า ตอนนี้ณขณะนี้น่าจะไปได้นะครับแต่จะไปได้ไกลขนาดไหน ถ้าจะไปถึง1บาทเนี่ยนะครับถามว่าไปได้ไหม ก็มีโอกาสไปได้แต่ไปได้ค่อนข้างยาก นะครับเพราะว่า เหรียญมันจำนวนค่อนข้างเยอะตั้ง21ล้านล้านเหรียญนะครับแล้วก็มันไม่มีการเผานะครับทำให้จำนวน supply ของมันเนี่ยมีเยอะนะครับแล้วการที่มันจะไปถึง1บาทเนี่ยแสดงว่า Market Cap มันต้องสูงมากๆนะครับอาจจะสูงกว่า Bitcoin ตอนนี้ด้วยนะครับดังนั้นถ้า Bitcoin ไปถึง1ล้านเหรียญเมื่อไหร่ XEC ก็อาจจะมีโอกาสไป1บาทได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลที่ผมพูดมานะครับเพื่อนๆก็ไปประกอบการตัดสินใจนะครับไม่ต้องลงทุนตามผมนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเอาไปประกอบการตัดสินใจแล้วลงทุนด้วยตัวเองนะครับรับความเสี่ยงเท่าที่เรารับได้กระจายความเสี่ยง ด้วยนะครับในการลงทุน เผื่อ มีอะไรคับขันขึ้นมานะครับเราจะได้ไม่เป็นผู้ที่ แพ้ในตลาดหุ้นคริปโตนี้นะครับยังไงก็ขอเอาใจช่วยเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็จะพยายามอัปเดต ข้อมูลข่าวสารให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมอัปเดตข้อมูลตัวไหนก็สามารถ มาคอมเมนต์นะครับมาให้กำลังใจกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ